ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่ผมยุทธพงศ์เหมือนเดิมเช่นเคยครับผมแอดมินยุทธนะครับมารายงานตัวกับพ่อแม่พี่น้องนะครับหลังจากที่มีคนสอบถามเข้ามานะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับราคามังคุดราคา 300 จริงๆ หรือแอดมินนะครับหรือถามพี่ๆมานะครับที่ขลุงนะครับวันนี้พี่เขาเดินทางไปขายมานะครับ300 จริงหรือเปล่านะครับผมโอ้โหเป็นที่ตื่นตาตื่นใจสำหรับ ชาวสวนที่มีมังคุดนะครับซึ่งบางเจ้าตอนนี้สุก 1 กิโลกรัมนะครับก็ เป็นเรื่องที่ คิดกันนะครับวันนี้300จริงหรือไม่นะครับ ตามที่พี่ๆเขาไปขายมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับกดติดตามเป็นกำลังใจกับยุทธพงศ์ด้วยนะครับ ที่ไปขายมาวันนี้นะครับ ก็อยู่ที่240ครับ200บวกนะครับ200บวกบวกนะครับวันนี้มีไปขายที่ขลุง240ครับ240เนี่ย เป็นวันนี้นะครับเป็นวันนี้นะครับส่วน300จริงหรือเปล่านะ300จริงหรือเปล่าผมไปถามมานะครับบางเจ้าก็บอกว่าแค่เปิดหัวนะครับปฐมฤกษ์ให้กับลงแค่นั้นเองนะครับไม่ยืดยาวนะครับอาจจะให้เจ้าหนึ่งประมาณสัก5โลหรือไม่กี่กิโลนะครับที่ให้300นะครับวันนี้ราคามังคุดอยู่ที่200บวกบวกครับที่ไปขายมาวันนี้อยู่ที่240ครับนี่คือราคาอัปเดตนะครับสำหรับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแนวทางบอกไว้ก่อนเป็นแนวทางเพื่อให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รู้นะครับได้รู้ก่อนนะครับ แล้วส่วนมีความเคลื่อนไหวยังไงนะครับผมมีข้อมูลผมจะเพิ่มเติมให้วันนี้200บวกบวก240ครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ผมยุทธพงศ์ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ